10 True Point แลกได้ 1 บาทเข้า True Money Wallet แบบโดยตรง ใครไม่อยากพลาดนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบกันเลยนะ มีวิธีการสอนรับเงินฟรีๆเข้า True Money Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับผมนะ เพื่อการไม่เสียเวลานะครับไปดูคลิปกันเลย ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผม MAXCOSS อีกแล้วนะครับนะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับรับเงินเข้า True Money Wallet กันแบบฟรีๆเลยนะครับผมนะแล้วก็สามารถเข้าเงิน True Money Wallet แบบโดยตรงด้วยนะครับผมนะโอเคนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะรับเงินฟรีๆแบบนี้นะครับผมนะก็ง่ายเลยให้เพื่อนๆนะครับ กดเข้ามาค้นหานะครับแล้วก็ พิมพ์คำว่า TrueID นะครับผมนะก็วิธีการรับเงินฟรีๆก็สามารถรับได้ในแอปนี้เลยนะผมนะแอปนี้ก็มี โปรโมชั่นพิเศษนะครับหรือว่าเป็นกิจกรรมนะให้เรา แลก point นะครับในแอปนี้นะผมนะแล้วก็มาแลกเป็นเงินสดนะครับส่วนวิธีการรับสิทธิ์หรือว่าแลกมันทำยังไงนะครับก็แนะนำเพื่อนๆดูคลิปนี้ให้จบแล้วก็ดูให้เข้าใจนะครับนะเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องหลงทำผิดกันนะครับนะก็โอเคนะครับก็วิธีการนะครับวิธีการรับเงินก็ง่ายเลยนะครับสำหรับใครที่ มีแอปนี้อยู่แล้วนะครับหรือว่าใครยังไม่มีก็ดาวน์โหลดมาได้เลยนะครับ โอเคนะครับเมื่อเราดาวน์โหลดหรือว่า ทำอะไรเรียบร้อยนะครับเราก็เปิดแอปขึ้นมาได้เลยนะครับโอเค รอสักแป๊บนะครับ ก็สำหรับแอปนี้นะครับก็สิ่งแรกเลยนะครับที่เราต้องมีนะครับก็คือเราต้องมี point ตรงนี้นะครับตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ109 point นะครับส่วนตัวผม ใช้ Sim to Move อยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ใช้ Sim to Move นะครับตรงนี้ผมไม่แน่ใจเนาะว่า มันจะ มีสิทธิ์ให้เรามี point หรือเปล่านะครับมันอาจจะไม่มีก็ได้นะครับหรือว่าใครที่ใช้ Sim to Move อยู่แล้วก็ลองกดมาเข้ารับสิทธิ์กันดูเนาะว่ามันรับเงินได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าส่วนตัวนี้รับได้แน่นอนนะครับโอเคนะเมื่อเราเปิดแอปมาหน้านี้แล้วนะครับผมนะขั้นตอนต่อมานะวิธีการแลก point เป็นเงินสดก็เข้า True Money เราก็ง่ายๆเลยนะครับให้เรา กดเข้ามาตรงนี้รูปหัวใจนะข้างล่างเห็นไหมมันจะเขียนว่า สิทธิพิเศษนะครับให้เรากดมานะครับโอเค เมื่อเรากดมาแล้วนะครับผมนะให้เรา เลื่อนไปนะครับนี่เลื่อนตรงนี้ มันจะมีเขียนว่าร้านค้าแนะนำตรงนี้นะผมนะใครที่ไม่เห็นเดี๋ยวผมวงให้แล้วกันเนาะตรงนี้เลยนะครับเมื่อเรามาถึงหน้านี้แล้วให้เรากด ลูกศรนะครับนี่ขวามือมาเรากดมา ก็เมื่อเรากดมานะครับผมนะเราก็เลื่อนมาได้เลยนะครับเลื่อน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 มานะครับ เมื่อเราเลื่อนมานะครับ มันจะมีกิจกรรมตรงนี้ให้เรานะครับ มันจะเขียนว่าใช้ True Point นะครับแลกรับเงินเข้า True Money Wallet นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับให้เรานำ point ในแอปนี้นะครับ มาแลกเป็นเงิน True Money Wallet นะครับนะให้เราเปิดมาได้เลยนะครับ เมื่อเรา เปิดเข้ามานะครับนะมันจะเขียนว่าลูกค้า TrueMove H ใช้ 10 True Point นะครับแลกรับเงินเข้า True Money Wallet จำนวน 1 บาทนะครับ ก็คือถ้าเรามีอยู่ประมาณ10 True Point นะครับ หรือว่า Point อะไรเนี่ย เรามี 10 Point นะครับ เราก็สามารถแลกได้ 1 บาทเข้า True Money Wallet เลยนะครับ ก็คือว่า ใครที่ เบอร์ตรงเนี้ยนะครับ เบอร์ True Move ของเรานะครับ ตรงนี้ถ้าใครสมัครเป็น True Money อยู่แล้วนะครับ True Wallet นะครับ ถ้าเบอร์ที่เราล็อกอินตรงเนี้ยนะครับ เข้ากับ True Money Wallet อยู่แล้วนะครับ มันก็ถ้าเรากดรับสิทธิ์ไปเนี่ยนะครับ เงินก็จะเข้า ในเบอร์ทันทีเลยนะครับสำหรับคนที่ใช้ True Move เนาะ คือใครที่ใช้ dtac หรือว่า AIS ก็ผมก็น่าจะมันก็น่าจะไม่ได้เนาะใครอันนี้ก็เป็นสิทธิพิเศษของคนที่ใช้ซิม True Move แล้วกันนะครับ โอเคครับวิธีการรับก็ง่ายๆนะให้เรากดรับสิทธิ์ได้เลยนะครับ ส่วนตัวก็คือ wallet ของผมนะครับ เบอร์มันไม่ได้เชื่อมกันนะครับผมนะมันก็เลยไม่เข้านะครับ มันก็เลยไม่หัก True Point ของเรานะครับ แต่ถ้าใครเบอร์ใครนะครับที่เป็นเบอร์ True Move นะครับ แล้วก็ ล็อกอินเข้ามา True ID แล้วก็เป็นเบอร์ที่ สมัคร True Money Wallet อยู่แล้วนะครับ เงินก็จะเข้าทันทีได้เลยนะครับ เข้ารับสิทธิ์ปุ๊บเงินก็จะเข้าทันทีได้เลยนะครับ โอเคครับนี่ก็เป็นวิธีการรับเงินเข้า True Money Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับผมนะ โอเคนะครับก็สำหรับวิธีการที่รับเงินก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ก็ทำประมาณนี้ได้เลยนะครับ กดเข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะ โอเคนะครับ ก็สำหรับแอปนี้วันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมนะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมนะ สวัสดีครับ